ทำบุญตักบาตรนะครับ หงายพาข้าว งานฌาปนกิจศพคุณตาน้อยสมจิตพลเยี่ยมนะครับ ก็เรียบร้อยไปตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 15 ตุลาคม 2566 ตอนนี้ก็วันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็จะเป็นวันหงายพาข้าว แล้วก็ตักบาตรนะครับ นี่ครับ
บาตรใหญ่ใส่ไหม
อันนี้เอาไว้ใส่อะไร
อ๋อ
อ๋อ เหลือแล้วใส่ข้าวเหนียว กล่องข้าวใหญ่
นี่ถ้ามันเหนียวบาตรเขาก็ได้แจกเขา
พี่บุ๊ก พี่บุ๊กมาจับกล้องให้นพงษ์หน่อย เดี๋ยวนพงษ์จะไปใส่บาตร จับส่งไปทางนี้เลยนะ เออ เนี่ย
ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน งานหงายพาข้าววันสุดท้ายของปู่สมจิต พลเยี่ยม สาธุ
<coughs>
อืม
นะครับ คือใส่บาตรนะครับ หงายพาข้าว
บ่คือเปลี่ยนมันอีกป่ะ
วันนี้เป็นวันหงายพาข้าวนะครับ ตามประเพณีชาวบ้านที่ทำสืบกันมานะครับ ที่บ้านบอนเขียว ตำบลนาขาม อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ไปเก็บกระดูก คุณตาน้อย คุณพ่อสมจิตพลเยี่ยมมาเมื่อเช้าตรู่นะครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2566 ก็ทำการฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก็เป็นวันหงายพาข้าวนะครับ ชาวบ้านเขาจะเรียกแบบนี้นะครับ ก็ชาวบ้านก็จะมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรนะครับ บรรยากาศใส่บาตรนะครับ ที่บ้านนี่ให้ดู อันนี้ท่านประธาน อันนี้ประธาน เดี๋ยวมาถ่ายประธานก่อน
ท่านสำรอง หลานประธานเจ้าภาพปู่น้อย
หลานคุณตาน้อยนะครับ
คนเยี่ยม
เมื่อเช้านี้ตื่นไม่ทันไม่ได้ไปเก็บกระดูก
ตื่น ไม่ทันตื่นสาย
ตื่นสาย อันนี้หลานรักนะครับ
ไปมาก็
หลานรักคุณตาน้อย อยู่กับตาน้อยมา
มาเห็นแต่รถมันกลับมาแล้วเลย
อยู่กับตาน้อยมาตลอดนะครับ ตอนนี้
ไว้เราซื้อกางเกงให้ใส่เนาะซื้อกางเกงให้ใส่ตอนนั้นเรียนอยู่ป.3
โอ้ครับ
กางเกงเราเห็นกางเกงขาดก้น
กางเกงนักเรียนบ่ครับ
ครับครับกางเกงนักเรียนซื้อให้ใส่โอ้สวยงามเลยตอนนั้นเราซื้อให้ใส่โอ้
โอ้ อยู่กับตาน้อยมาตั้งแต่เด็กเนาะ
ยังจำได้อยู่ ครับครับครับ
ครับ ครับ
เห็นเพิ่นตั้งแต่ เด็กๆคนน่ะเป็นเด็กน้อยคนมาอยู่ร่วม
ครับตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ
ดีๆเป็นนิสัยใจคอน้ำใจดีโอ้ ให้กับลูกหลาน
ครับ อันนี้
จนอายุยืนถึงเกือบ100 ปีเนาะ
ครับ
ลูกหลานเรา
ลูกหลานก็รักกันดีทุกคนเนาะ
นะ ครับครับ
ครับสามัคคีกันดีทุกคน
ครับ
ไม่มีใครที่แบบว่าไม่มีใครทะเลาะกันเลยนะครับ
โอ้ย เราสั่งสอนดีเด้พร่ำสอนบุตรหลาน ให้อยู่ในสังคมเป็นยังไง อ่อนน้อมถ่อมตน เราพูดไว้หมดนั่นแหละ
ครับ ครับ
ให้รู้จักเคารพญาติแต่ละฝ่ายเราก็สั่งอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดีๆ
ครับ
คำสอนของ ปู่สมจิตคนเยี่ยม
ครับ
ครับครับ
อันนี้จากใจคุณลุงนะครับที่อยู่กับคุณตาน้อยมาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นหลานนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับ มาดูบรรยากาศ การ ใส่บาตรนะครับยังไม่หมดอันนี้ใส่หรือยังใส่บาตรหรือยังไปใส่ไหม
ติ๊บเขาอยู่ครับ
อ๋อนึกว่าถาลูกเขย <laughs> นึกว่าสิถาใส่พ่อลูกเขย อันนี้ใส่หรือยังอัด ใส่แล้ว นู่นทนายอ้อมเป็นมือกล้อง คุณแม่ บรรยากาศใส่บาตรนะครับในวันหงายพาข้าว หลังจากที่ฌาปนกิจศพคุณตาน้อย ไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะครับ นะครับ
ตัดให้
อันนี้เป็นบ้านของ คุณป้าคนที่หนึ่งนะครับ ลูกสาวคนโตของคุณตาน้อย สร้างไว้ให้ลูกสาวที่เป็นทนายอะครับ เอาไว้เป็นเรือนหอ <laughs> เป็นเรือนหอให้ ลูกสาวนี่ น้องอ้อมนะครับ ทนายนะครับเนี่ยทนายสาว นี่ทนายสาว นี่ เป็นบ้านของน้องอ้อมนะครับเนี่ย
มีก็ พี่น้องเข้ามาหลายนะครับเนาะ เป็นที่ตอนนี้ เพราะว่าทางหมู่บ้านมา
ดูคุณลุงใหญ่ปิดท้ายนะครับ
อยู่
คุณลุงใหญ่ปิดท้าย เจ้าภาพใหญ่นะครับเนี่ย
ท่านผู้ใหญ่ที่ว่าถึงสาวก็ คือคนนอนนะครับเด้อ หมู่บ้านบ่มาไปเลย
งานทุกอย่างก็นี่แหละหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่เลยนะครับ เสื้อเขียวเนี่ยครับ เป็นลูกเขยคนโตของคุณตาน้อยสมจิตพลเยี่ยมครับ ที่คอยช่วยเหลือน้องๆทุกคน นะครับ
ครับและขอกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับชายยกชายหญิงกานะครับผู้บรรอาจารย์ ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาตร นะครับในเสาร์นี้
บ้านหลังนี้ก็คุณลุงเสื้อเขียวนี่แหละครับสร้างให้ลูกสาว
ดวงวิญญาณของคุณพ่อ คุณตาสมจิตคนเยี่ยม
นะครับ
นะครับผู้ล่วงลับดับขันไป
ที่เป็นทนายเนี่ยพ่อลูกนะครับเนี่ย
นะครับหมู่บ้านนี้พี่น้องไปร่วมกันทำบุญชาวภารกิจนะครับผมขอกราบประทานอภัย
อันนี้ก็ลูกเขยเป็นตำรวจครับ
นะครับบ่ได้มาห่วมนะครับหมู่บ้านนี้งานภารกิจ นะครับปีกตัวบ่ได้นะครับก็มีผู้ดูแลแท่ง นะครับก็เลย
อันนี้เดี๋ยวเรา
จิตใจนะครับพี่น้องนะครับเสาร์นี้
ไปดูพิธีทางสงฆ์ด้านในนะครับ
มีโอกาสนะครับได้มาร่วม พี่ร่วมน้อง
นี่นะครับ
นะครับ
ใส่บาตรเรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาดูพิธีทางสงฆ์นะครับ
เสร็จจากงานไว้อะไรเสร็จจากงาน ฌาปนกิจ